สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไอจะมาตกแต่งในห้องLiving room ค่ะ จะมาเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆให้มัน มีความเปลี่ยนแปลงในบ้านนะคะ เพื่อเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวไอจะให้ดูก่อนว่าตอนนี้ตรงโซฟาบนโต๊ะมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่โซฟานะคะ หมอนอิงอ่ะจะเป็นสีนี้ค่ะ สีขาวสีแดง ซึ่งอันนี้เราใช้ตั้งแต่ คริสต์มาสปีที่แล้วนะคะหรือซัมเมอร์เนี่ยไอจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าอันนี้ไอเพิ่งจะซักแล้วก็เพิ่งจะใส่เข้าไปใหม่นะคะ ตัวนี้ก็ เป็นหมอนที่คุณย่าให้เป็นของขวัญก็มันก็จะอยู่ตรงนี้ตลอด คือเราอยากให้เขาแบบเวลามาเยี่ยมเราก็เห็นหมอนที่เขาให้ก็คือ เขาก็ได้ดีใจว่าเราใช้อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน แต่ด้วยโซฟาเนี่ยมันก็จะเป็นสีแบบ สีเทาเทาเข้มเลยอะนะคะแล้วมาดูของที่เราใช้นะคะ ซึ่งเราตัดตัวไหนออกไปไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นของที่แม่ พี่ขุนถักให้ใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็เป็นของที่เพื่อนไอให้มา ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เรา ซื้อมาใช้เองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นผ้านุ่มๆนะคะ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนนะคะ ให้มันแบบมีสีสันที่สว่างขึ้นนะคะ แล้วก็โต๊ะนะคะ โต๊ะตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะปูผ้านะคะ ให้มันมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็มาดูโต๊ะตัวนี้ค่ะ โต๊ะตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับกินข้าวเวลามีแขกอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคน ซึ่งไอเอาก็เอาของประดับตกแต่งมากองไว้ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะจัดการมันให้เรียบร้อยวันนี้นะคะ ก่อนอื่นอาจจะเอาผ้าผืนนี้เราจะเอาไป ผืนนี้กับผืนนี้นะคะ เราจะเก็บไปไว้ในห้องนอนนะคะ ผืนนี้เราจะเก็บแต่สีแดงเราอาจจะยังใช้อยู่นะคะ เพราะเพิ่ง ทีนี้ไอก็จะ ตัวนี้ไอก็จะเก็บนะคะ ตัวนี้เก็บก่อน ตัวนี้ไม่เข้าพวก แล้วก็ อันนี้คือที่เราซื้อแล้วก็ซักนะคะ ปลอกหมอน เดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะยังไงนะคะ นี่ก็เป็นหมอนที่เราซื้อมาค่ะ เอาออกจากแพ็คแล้วนะคะ เดี๋ยวไอขออนุญาต ใส่ปลอกหมอนค่ะทุกคน คนบางคนเนี่ยไม่คิดจะมาช่วยเราเลยนะ เขาบอกไอว่าเขาจะมาช่วย แต่ยังไม่เห็นโผล่เลยเนี่ย ฉันจะช่วยตัวเอง อยากให้ทุกคนเห็น มันนุ่มนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ซึ่งไอคิดว่า สีแดงเนี่ยจะเอาออกในความรู้สึกไอ้นะ เดี๋ยวมาดูว่าจะทำยังไงทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน เราจะลองเอาสีเหลืองเข้ามาตัดนะคะ ก็จะเป็นเทาขาวเหลือง ก็จะเล่นสีแบบนี้ค่ะ เพราะว่าในบ้านเนี่ยมันจะมีสีแดงเป็นจุดเป็นจุด เราก็เลยอยากจะ drop ตรงโซฟาเนี่ยให้มันเป็นสีที่สว่างนวลๆเย็นๆอะไรอบอุ่นอบอุ่นอะไรเงี้ยทุกคนไม่ใช่เย็นๆอบอุ่นอบอุ่น แต่เราก็จะไม่ใช้สีแดงปกติก็ทุกปีก็ตามกระแสเนาะสีแดงสีแดงอะไรเงี้ยแต่มันก็แดงเยอะแล้วเนี่ยทุกคนเห็น ผ้าปูโต๊ะที่ไอรีดมาไหม มันก็สีแดงนะคะ เนี่ยไอคิดว่ามันโอมากเลย นะคะ เดี๋ยวพี่ขุนออกมาเขาจะว่าไงเนาะ ไอหมอนตัวนี้ไอว่าจะทิ้งแล้วนะไอหมอนข้างในเนี่ย มันเป็นใยสังเคราะห์ไง ซื้อก็ไม่แพงทีนี้เราก็อยากทิ้งพี่ขุนก็บอกยังใช้ได้อยู่โอ้ยนางก็หวงของเก่าอะไรอย่างแต่จริงๆไอ้หมอนตัวนี้ก็ซื้อใหม่ตอนแต่งงานนี่แหละหมอนอิงพวกเนี้ย แต่ก่อนพี่ขุนอยู่คนเดียวก็มีนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเราจะดูนะคะ ว่าตัวนี้มันจะอยู่มุมไหน คิดว่าเอาสีขาวออกข้างนอกไหมทุกคน นี่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น สีนี้ หรือว่าเอานี่ออก ตัวไหนสวย ไม่ต้องให้มันมีความเหมือน <laughs> ทุกคนว่าเป็นไง มองไปมันเป็นยังไงคะเดี๋ยวอาจจะให้ดูใกล้ๆเนาะสิมันอาจจะมืดไปนิดหน่อย มืดไปนิดหน่อย แล้วเราก็จะมีผ้า ที่เราซักไว้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าห่ม ที่แกะซักแล้วนะคะ ทุกคนดูนี่ค่ะ หอมมากเลย เราจะคอยดูซิว่าคืนนี้ใครจะมาแย่งผ้าห่มแย่งหมอน ตอนดูข่าวอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เราจะพาดไว้ตรงนี้ พาดแบบเฉียงๆ แต่ก็จะขอมีผ้าสีแดงตรงนี้ นิดนึง นะคะ ประมาณนี้ ทุกคนว่าไง เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะคิดว่ามันดูดีกว่าครั้งแรกนะ ทุกคนว่าไงไม่รู้นะแต่ไอก็ชอบนะคะ แต่ถามว่าทำไมไม่เอาขาวเหมือนกันเลยก็ คืออยากได้คนละสีไง <laughs> นะคะอยากให้มันมีอะไรมิตินิดนึงอะไรเงี้ยทุกคนคือจะได้แยกกันไง ให้พี่ขุนเป็นเทพซะไอก็เป็นมารซะอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป <laughs> โอเค ตรงนี้ไอพอใจละ ตรงโต๊ะนะคะ โต๊ะตัวนี้โต๊ะตัวเล็ก พี่ขุนเขาอยากได้ผ้าผืนนี้ค่ะ เนาะไอก็จะเอาผืนนี้ออกนะคะ แต่ว่าดอกอมาริลิสสีขาวไอก็จะไว้นี่นะคะ ไอซื้อมา2ต้นอย่างที่บอก เทียนเทินนี่ก็ใช้ไม่หมดสักทีค่ะ ใช้ไม่หมดสักที เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะทุกคนไอรู้สึกว่าเห็นฝุ่นนี่ไอว่าไอเช็ดฝุ่นไปแล้วทำไมมันอยู่ใต้ผ้ามั้งผ้าเนี่ยมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะแต่โต๊ะมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ว่าวิธีการเราก็จะปูเฉียงแบบนี้นะคะให้มุมอยู่ตรงกลางอย่างนี้ค่ะ คือแค่ให้มองเป็นศิลป์นะทุกคนนะให้มองเป็นศิลปะนะ <laughs> ศิลปะ ประมาณนี้นะคะคิดว่า เดี๋ยวนะ ห้อยลงมาเท่ากันตรงนี้ก็อยู่ระดับประมาณนี้ก็โอเคค่ะไม่เลวร้ายนะคะแล้วเดี๋ยวไอจะเอา ดอกอมาริลิสไว้ตรงกลางหรือตรงนี้ นะฮะ แล้วไอ จะประดับเทียนตัวนี้ค่ะเอาเทียนตัวนี้มาประดับนะคะทุกคน นี่ได้ถาดของเรามาแล้วค่ะทุกคนเอาเทียนมาใส่นะคะ อย่างนี้ คราวนี้แหละเนาะเทียนสีแดงกับถาดสีขาวเวลามันหยดลงไปก็โอ้โหไม่ต้องพูดถึงค่ะความเปื้อนความเลอะ นะคะแต่เราก็จะ ทำนะคะเพื่อความสวยงามแล้วเดี๋ยวไอจะเอาหินไปโรยนะคะ หินไม่รู้จะพอไหม มันมีเหลือแต่สีนี้สีเดียวค่ะตอนแรกอยากได้สีดำด้วยสีดำที่แบบดำๆเงินๆอ่ะสวยดี วิบวับวิบวับเลยทุกคนสวยมาก เพียงเท่านี้มันก็สวยแล้ว หมดแล้วนะคะ มีร่วงหล่นด้วย นี่มันเป็นเศษไม่แน่ใจว่ามันเป็นแก้วหรือเปล่านะคะแก้วหรือกรวดเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเก็บรายละเอียดค่ะสรุปแล้วนะคะมันก็จะได้ประมาณนี้ทุกคน นี่
Ska jag tända?
อินเตอร์เน็ต แล้วไอ้ก็ไปเปลี่ยนเอามาลิลิสเป็นกระถางสีขาวค่ะเพราะว่าอยากให้มันเป็นขาวกับขาวเหมือนกัน โอเค Ser du soffan
Åh! Titta, vilken bra känsla du har.
ทุกคนดูจองก่อนใครเลยเห็นไหมไอ้บอกแล้วพี่ขุนต้องชอบ Och jag får bort allting som vi inte behöver och lägga i våran under våran sängen.
Ja.
Vi ska ha bara sån färg nu.
Jag tycker vi skulle haft den vit istället.
Ja, men jag ville ha grå också. Annars så har vi grå på sängen och så köper en vit till. พี่ขุนบอกว่าอยากให้มันเป็นสีขาวเหมือนกัน เดี๋ยวคิดดูก่อนอาจจะไปซื้อเพิ่ม มุมนี้เป็นหน้าที่พี่ขุนค่ะ เมื่อเช้าตอนที่ไอทำความสะอาดนี่คือไอเช็ดฝุ่น ที่โต๊ะที่ขอบหน้าต่างโต๊ะทำงานนี่คือเช็ดหมดแล้ว แต่ทีนี้เราก็จะต้องมาทำการ
Mycket grejer du har.
ใช่คือเรามีของกระจุกกระจิกเยอะมากคือบางทีก็ซื้อเองบางทีก็แบบได้เป็นของฝากแล้วที่ ของที่เป็นของฝากน่ะมันเป็นอะไรที่เราไม่กล้าที่จะเปลี่ยนไม่กล้าที่จะทิ้งอะทุกคนเข้าใจปะอันนี้ก็ขากล้องไอ ซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใช้งานหรอกค่ะ <laughs> ตัวนี้ ดอกกล้วยไม้ที่ย้ายมาจากหน้าบ้านหรือเปล่า เห็นนะ ทุกคนเอาวางไว้กองไว้กับพื้น กล้วยไม้ต้นนี้ก็สวยอยู่นะ สดชื่นเนี่ยของจริงนะคะทุกคนตัวนี้ของจริง ให้พี่ขุนเช็ดไป เดี๋ยวเราให้นางนี้เรามีการเปลี่ยน ย้ายที่ของโต๊ะนิดนึงนะคะทุกคน ให้มันมีพื้นที่ตรงนี้กว้างๆขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตั้งต้นคริสต์มาสแต่ว่าต้นคริสต์มาสจะยังไม่ได้ตั้งวันนี้นะคะ หลังจาก discuss กันไป เป็นเวลา5 นาที ก็เริ่มปูโต๊ะแล้วค่ะ ถ้าเป็นคุณย่าเนี่ยนะคุณย่าเขาจะ มีผ้าปูโต๊ะอีกชั้นหนึ่งที่อยู่ด้านล่างที่เป็นแบบนิ่มๆนะคะเพื่อไม่ให้ผ้าปูโต๊ะชั้นบนเนี่ยมันเลื่อนไหลได้คุณย่าเขาจะมีแบบนั้นนะคะแต่ของเราก็คือทำแบบ <laughs> เอาง่ายๆชิวๆนะคะชั้นเดียวจบนะคะ เอา Kan flytta ut lite grann här.
Mm.
Så. Det är lite snett på den sidan.
Är det bra längd på den sidan?
Ja, det är jättemycket kvar.
Ja, det kanske är bra. Så.
Tror du att det är mitten här? คือแต่งโต๊ะเนี่ยเหมือนว่าจะมีใครมาบ้านนะทุกคน <laughs> แต่จริงๆอ่ะ เราก็จะไม่เชิญใครมาบ้านนะปีนี้ <laughs> แล้วเราก็จะมีเทียนสี่แท่งนั้นค่ะทุกคน อยู่ตรงนั้น Kan du do like this? Vända så här. Vända på precis.
Så. Passar inte duken då.
Nej, det är för att man kan se.
Mm. Jaha.
มันก็อาจจะประมาณนี้นะคะ
Ska vi ha blommorna här eller? Kan man vara här inne?
อ๋อ ตั้งกระถางดอกไม้ไว้อย่างนั้นก่อนทุกคน เพราะว่าดอกไม้ไม่มีที่อยู่ไง ตัวนี้ตกกระป๋อง เดี๋ยวเราจะเอาผ้าผืนนี้นะคะทุกคน ผ้าผืนนี้นะคะ ตัวนี้ได้มาจากคุณยายของอันเดอร์สค่ะ เอามาปูที่หลังตู้นี้นะคะ ตู้น้อยๆนะคะ แต่ก็จะเอาดอกไม้ลง ไม่ใช่ดอกไม้สิ เดหลีใช่ไหม เดหลี เขาบอกว่าเดหลีไม่มีดอกนะ ไอตัวสีขาวๆนั้นคือเป็นใบ เขาว่ากันงั้นนะ ตัวนี้มันจะเปื้อนหน่อยนะคะ มันก็จะมีโคมไฟอยู่ตรงนี้ แต่ก็จะเอา มันจะมีอยู่ตรงนี้นะ <laughs> มันแปลกๆนะ ไม่ได้อ่ะ น่าจะพับครึ่งดีกว่า พับงี้ แล้วก็ปู <laughs> เอาแค่นี้พอ
Ja, så där, ja.
<laughs> ทันวะ
Eller så tar du kant, eller så att du får en kant här och så resten bakom där.
Vilken kant?
Denna kanten.
Röda kanten. Okej. Kan du lyfta den här lite grann? อ๋อพี่ขุนฉลาดนะ Du är klok.
Ja, jag tänkte man kan även ha den ner där.
อ่าฮะ
Hela duken, så slipper man vika den. Precis.
อ๋อพี่ขุนนี่สุดยอดเลย เพราะว่าตู้ตัวนี้ถ้าเราเอาผ้าลงมาปิดมันก็จะเปิดไม่ได้ไง เพราะเป็นตู้ที่เราใส่รองเท้า โอเค ประมาณนี้ เย่ ก็จะได้ความรู้สึกแบบ เป็น คริสต์มาส คริสต์มาส is here <laughs> ทุกคน เนี่ยค่ะ นี่ก็จะได้ความรู้สึกประมาณนึงเนาะ นี่ från man mormor
Jag gissar det.
อ่าฮะ
Jag gissar det.
โอเคทุกคนวันนี้ก็ตกแต่งบ้านได้ประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบายพี่ขุน
Bye bye!